เที่ยงบ่ายๆเดี๋ยว ไปสับหน่อไม้ออกมาหน่อหนึ่งฮะยาวสักประมาณ เมตรครึ่งได้นะ สูงนะมันอยู่ตรงกลางมันก็เลยสูงนะ ดูเทียบกับเสียมนะครับ เนี่ยวางจากพื้นไปจนถึง กระบะรถยนต์เลยนะครับยาวมาก หนักหลายกิโลอยู่นะพอดีเดี๋ยวเอาไปให้แม่ดีกว่า พอดีแม่จองไว้บอกอยากกินหน่อไม้นะ เนี่ยนะครับ เป็นหน่อไผ่ปักกิ่งนะเขาจะโตได้เยอะแล้วก็มีความอร่อยนะอาจจะถูกเคลมว่าเป็นหน่อไม้ที่อร่อยที่สุด ในโลกชนิดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ น่าปลูกมากๆนะเป็นไผ่กินหน่อที่รสชาติดีมากๆแล้วก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยไม่ต้องต้มน้ำทิ้งด้วยนะ จะมีความหวานอร่อย ต้มกระดูกหมู น้ำใสหรืออะไรพวกนี้นะ นี่ครับ สูงมากนะเนี่ยครับ โอเค น่าจะ100 กว่าเซนนะครับ สวัสดีที่บ้านสวนลุงติ่งพัทลุงนะครับหน่อไผ่ปักกิ่งนะสวัสดีครับ